FC มากินข้าวเด้อ
อ้ำอ้ำอ้ำอุ้ย
FC มากินข้าวเด้อ นั่นถึงกันก่อน
อืม
ไปไหนลูกไปข้าวเราก่อนโอเค
อุ้ย ไหนนอกบ้าน ครับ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 
หิวข้าวแล้วอาม
พี่อยากเล่นน้ำโอ้ย
พี่อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทยพี่อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทย
ยายเอาพาไปเล่นบ่ได้เลยพี่
ลำศัพท์มาอีสานไทยปนกัน ใจอ้ายฉันแล้วมาเจอนวลนะอันนี้ซูดบอกว่าไม่ได้กินข้าวว่ะ
โอแม่นแล้วนั่นได้กินตังบ่ทันอะไรพี่โอ้ยายเอวพาพี่เล่นบ่ได้เด้
ตามที่มันอ่านได้แล้วนี่
พี่ไปหาลุงบ่าวพี่ไปหาลุงบ่าวยายเอวลุกบ่ได้ย่านโต๊ะ ไปหาลุงบ่าวไปหาลุงบ่าวไป ลุงบ่าวไป
<laughs> ใจไอ้สันแล้วมาเจอนวลนางโอ้ยหิวข้าวคักแล้ว
กินเขาง่าย
16 โมงกันเนาะ
เอาด้วย ครับ
โอ้ยเฮียอะไรให้สู ไม่เป็นไร
อามัมอามัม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 
เอา อาดิอาดิ เอาอย่าไปมองพี่ตั้งใจกิน โอ้ยโตแล้วกินหมูนี่เป็นหนุ่มเลย เป็นนักร้องได้เลย เก่งมากเลยนี่ เพิ่งอยากนอนหรือเปล่าเพิ่งกินหิวเขาหรือเปล่าเอามา ว้าย เอาเสียงขึ้นลูกปึ๊บ โอเค โอเค
ฮะ เอออัน พอปอนพอเอาใส่ขามันแล้วก็เอาโลด เอามา
กระสิไปมันขาดบรูจะกินต้นอย่างนี้มันเนี่ย
โอ้แม่นตักบ่ทัน
ต้องห้ามขาดเลยว่ะ
แม่
โอ
คร้
ยัก็จะกินไลฟ์บันนั้นมันก็จะเปลี่ยนมาลูกเปลืองข้าวมากเลย
บ เราก็กินข้าว
พี่ตากินกับน้องไหมเนี่ย
พี่ตากินกับน้องไหมน่ะ
ทำไมโตเกียวกินเยอะจังเลยเนี่ยไม่แบ่งพี่ตาเลยเนี่ย พี่ตากินข้าวใช่ไหม น้องกินอาหารกับเบบี
ครับครับครับเอาน้ำนะ
สอกเออ เราโตแล้วเรานั่งกินได้แล้ว พี่ตาก็นั่งโต๊ะกินข้าวแต่น้อยพี่ตานะ
มัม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 โอ้ตักบ่ทัน
ไก่มัน ยำกันในลวกยำกันแน่
บ่หยำเลย
ยำหมูกันแน่น่ะหมูตัวใหญ่น่ะนะ
อะคร
หมูตัอนใหญ่มาก
บ
ตรงตอนเนี่ย เจ้าใช่เลยเนี่ย
ตีนเบิ่นเล็กเล็กเล็ก
เพื่อนรวดยังลูก พอกินเลยจะสินอนเหมือนวะ
แม่น
สเต็ปโตเกียว
ตีนเพิ่น
อัพ อัพอัพอัม เบิร์ดนี่อิ่มบ่เนี่ยลูก หมูนี่อิ่มไหมเนี่ย กูเลียวเบิ้งน้ำเอี่ยเอี่ยอยู่พี่นะพี่ตากอยู่นี่
อ้ำ อ้ำ อ้ำ
จะหมดแล้ว
เตรียมหาแล้ว
ก็สร้างหมดแหละ
เฮ้ยชิดแล้วชิดแล้วชิดแล้ว เมลอนเมลอนอีเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย อันนี้รสชาติยังนี่
อันเป็นอันผลไม้ร่วมใส่ปลาแซลมอนนะ
อุ้ยได้กินผลไม้ด้วยปลาแซลมอนด้วย ปลาแซลมอนนี่แซ่ปลาแซลมอนเนี่ย
มันเป็นหอมหอมมันหวาน ครับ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  ครับ
ปลาคือเป็นอย่างปลาให้เรากินแรกหมด
เราเห็น หมูแนวกินแนว
เมลอนเมลอนเมลอนเลย
อะไรอยู่พี่
ปกติผมนอนกินไงผมนั่งกินผมก็บ่ลึงป่ะเนี่ย ผมบ่ลึงป่ะเนี่ย
ก็เอาเสนอซ้ำนี่แหละ
พี่พลอยนับ1 2 3เดี๋ยวให้กลับไปลง
นับก่อนดิใครนับใครนับ ใครนับ อาริตานับก่อน นับก่อนลูกนับ1 ถึง 10ก่อน นับก่อนนับก่อน